เอาแล้วเอาแล้วลงรถมานี่แผ่นเปิดกล้องลูกอ่าเจ้าถิ่นเขาก็ถามละพี่ปลาไม่กัดหรอกเอออย่างนี้มาไปปลาไม่กัดหรอกโอ้ยเด็กน้อยทำนี้กูมีเชื้อดอกแล้วเลยกูก็ต้องลงมือก่อนแล้ววะเออหมายตัวผู้รักผู้ใหญ่มึงนี่ปลาไม่กัดหรอกปลาไม่กัดหรอกปลาไม่กินหรอกโอ้ยกูเคยเสือเพิ่งง่ายๆบักหำงั้นกูต้องลงไปอ้าวมากับฟูก่อนเลยอืมมาลุ้นเบิ้งมันคือตัวเอาบ่หำมันคือตัวเอาบ่มันคนละฝีมือแล้วเออมาเบิ้งอายเสียเธอเบิ้งเด้ออืมมาย้ายพ้นย้ายไปพี่ละมานั้นก็ไม่ได้มามานี่เบิ้งมันสิได้อยู่บ่ถ้าได้นี่ตัวต้องโอ้โหเคารพนับถืออ้ายได้นี่มามาเบิ่งอ้าวหมายเพิ่นก็เงียบกิ๊บเป็นสามสิบสี่สิบนาทีแล้วมาหมายนี่เบิ่งไปมาหมายนี่เป็นยังไงสามบอลย้ายล่ะพี่น้องเอ้ยนะเป็นละลงไปสุดท้ายน้องก็เอาไปพี่ถ่ายคลิปเหรอครับว่าฉันว่าไปผมมีหมายเด็ดว่าฉันว่าพาไปนะตามคนไปต่อออนหลอดออนหลอดอยู่นี่แหละอ่ะไปก่อนแล้วมันนี่ก็ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่ะก่อนสิออใดป้ามันไปออนเสร็จแล้ววะอืมตามคนไปออนหลอดออนหลอดอยู่นี่มาไปพาไปเจอมาเบิ่งว่ามันไก่มันเคยสำเลยมันไกลมันไก่สำเลยพี่ไม่ไกลหรอกเนี่ยซอยนู้นฝั่งนู้นอืมมาเบิ่งน้ำกันฝั่งนู้นฝั่งนี้นะมาถนนใหญ่มันจะฟ้าเลี้ยวเลี้ยวทั้งเลยละบัดนี้มานำหน้ากูไปก่อนแล้วก็ต้องจอดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวางอกคุณงอกพี่โอ้ยานเขามาเสยดากไปเขาเชื่อระบาดนี่ท้ากูอยู่บ่บาดนี่ไปไปเลยมาตามด่านไปมันคือว่าหมายเด็ดหมายเด็ดเถอะวะหมายเด็ดแบบนี้มักมามันจะเด็ดสำใดวะอืมมันท้ากูอยู่บ่บัดคือบ่เห็นเลยวะโอ้ยมืดเริ่มมืดแล้วได้เกือบหกโมงเข้ามาละออดหลอดออดหลอดหลอดขี่ตามดากมันไปมาบักน้อยนี่